เออมันคือสิสม
ไปชิมเบิ่ง เอาเลย
สวัสดีจ้า
นี่บ่
มื้อนี้มากินยำนำกันเด้อจ้ายำแซ่บๆจ้า อันนี้คือยำปูม้านะจ๊ะ ยั่วๆจ้า
โอ้
จ้า เอามาเฮ็ดเลยจ้า อัน
อืม
นี้จ้าน้ำยำเฮากะตำบักพริกเด้อจ้านี่บักพริกกระเทียม แล้วก็ น้ำหยังเหรอ
น้ำกระเทียม
น้ำ
น้ำกระเทียม
ดอง
กระเทียมดองเด้อจ้านี่
ดองน้ำปลา น้ำตาล
น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็
บักนาว
ผงชูรสนิดนึงจ้ะ จ้าเฮาก็สิ
หอมตั้งโอบ่ต้องใส่หลายเด้อจ้ามันหืนมันสิหืนใส่พอประมาณ
จ้าเฮาก็ใส่ มะม่วงด้วยเด้อจ้านี่ใส่บักม่วงนำเด้อจ้า จ้าอันนี้เรามายำกันเลยจ้า เอาปูยำเลยนะจ๊ะยำเลยจ้า
เดือนนั้น
อาจุงมาก็มาจ้าวันนี้
มาบ้านมาบ้านเขามาบ้านเขา
โอ้มาบ้านอาจุงมาจะลืม
<laughs> มาบ้านเขา
ข้าวว่ามีบ้านเจ้าของ นี่นะจ๊ะ จ้าบีบบักนาวจ้า บีบมะนาวใส่เลยอ่ะ ไหนขอ
สิ
จ้าอันนี้น้ำยำเสร็จแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวชิมเบิ่งจ้ะ แซ่บจ้าเดี๋ยวให้น้องไนท์ชิมดูจ้ะ
อืม
โอเค
แซ่บ ใส่หอมสุนีลงไปอีกหน่อย
เดี๋ยวใส่หอมก่อนนะจ๊ะเด้อ อันนี้เฮาใส่เล็กหน่อยเฮาบ่ใส่หลายเด้อจ้ะนี่ เพราะว่าเฮากินแต่ปูอยู่แล้วจ้ะเฮาบ่กินหอม นี่จ้า ยั่วๆ โอเค
ไม่อ้วน
จะเสร็จแล้วจ้า
อื้อหือ
จะเสร็จแล้วจ้า
อื้อหือ
เสร็จแล้วจ้ายำยั่วๆจ้ายำปูม้ายั่วๆ